มุมมองชาวอินโดนีเซีย สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชาล่าสุด ฟังมุมมองชาวเน็ตจีนมาเยอะแล้ว มาฟังมุมมองชาวเน็ตอินโดนีเซียกันบ้างครับ ชาวเน็ตอินโดนีเซียมองอย่างไร เมื่อสื่ออินโดนีเซียรายงานว่า กองทัพไทยใช้เครื่องบินรบโจมตีคาสิโนในกัมพูชาจำนวน 5 แห่ง โดยกล่าวเป็นว่าเป็นศูนย์กลางสแกมออนไลน์ หลอกลวงประชาชนข้ามชาติ ทั้งการลงทุนปลอม พนันออนไลน์ และอาชญากรรมดิจิทัล ความตึงเครียดชายแดนที่สะสมมานาน ผนวกกับความเสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำให้ไทยเลือกปิดเกมที่ต้นตอ จนกลายเป็นข่าวใหญ่ในอาเซียน นี่คือเนื้อหาหลักๆ จากสื่อออนไลน์ชาวอินโดนีเซียครับ ต่อไปนี้เรามาฟังมุมมองของชาวเน็ตอินโดนีเซียกันบ้างครับ ว่าพวกเขาแสดงความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์ที่นำมาอ่านให้ฟังมีตั้งด้านบวก ด้านลบ ครบทุกมุมมองเช่นเคย ไม่ปรับเติมเสริมแต่งแต่อย่างใด ฟังและวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองครับ มุมมองชาวเน็ตอินโดนีเซียท่านแรกครับ ท่านแรกจากคุณฮุสเซน จติคุซุโม บอกว่า ไทยโจมตีได้ตรงเป้ามาก สุดยอดจริง ๆ ท่านต่อมาจากคุณโรบี้ ดานโปคาริสเวตบอกว่า โคตรมัน ไทยเจอปัญหาสแกมออนไลน์ แต่กลับไปจัดการถึงต้นตอ ชาวอินโดบางคนโดนทรมาน มีคนเสียชีวิต แล้วรัฐบาลเราทำอะไรอยู่ ท่านต่อมาจากคุณ ฟาดาน อารามี บอกว่า เรื่องนี้ผมเห็นด้วย หวังว่าคนอินโดที่อยู่ที่นั่นจะรีบกลับบ้านถ้ายังมีอยู่ ท่านต่อไปจากคุณเทโอคริสโตโพรัส คามาโย บอกว่า ผมเชื่อแน่ว่ามีคนอินโดนีเซียทำงานอยู่ในสถานที่แบบนั้น ท่านต่อมาจากคุณอาโกสสุสันโต บอกว่า เพื่อนผมเคยทำงานที่กัมพูชา เขาเล่าว่าบริษัทพนันออนไลน์ดูแลเว็บพนันในอินโดนีเซียเป็นร้อยเป็นพันเว็บ และเจ้าของเป็นคนอินโดนีเซียเอง ท่านต่อมาจากคุณ อันดิกุสตันดี บอกว่า รังพนัน หลอกลวง ขายอวัยวะ ผมเห็นด้วย ไทยลุยเลย ท่านต่อไปจากคุณ ทริสโน บอกว่า ไม่แปลกใจเลย ช่วงนี้แทบไม่เห็นโฆษณาพนันใน Facebook ที่แท้รังมันกำลังโดนถล่มอยู่นี่เอง ท่านต่อมาจากคุณ Becoming Harry บอกว่า สุดยอดไทย พี่น้องแท้ๆของคิงโคโนฮะ ท่านต่อมาจากคุณ ลุกมานฮารุน บอกว่า สนับสนุนไทย เดินหน้าต่อ ท่านต่อมาจากคุณ เฟลิกซ์มันเตา บอกว่า ดีมาก เหยื่อชาวอินโดนีเซียในกัมพูชามีเยอะ ท่านต่อมาจากคุณ คูคูเรลล่า บอกว่า ไทยโคตรเท่ นี่แหละไม่ใช่แค่พูดลอยๆ ท่านต่อไปจากคุณ อิรฟาน เอฟเฟนดี้ บอกว่าทำได้ดีมาก ไทย ท่านต่อมาจากคุณภูร์โนโมอาราเดียนชัย บอกว่า สุดยอด ไทย ท่านต่อมาจากคุณเรเวอัลวาโรมาลิงกาส บอกว่า ไม่แปลกใจที่ช่วงนี้พังกันเป็นแถบๆ เดินหน้าต่อ ดีมากไทย แบบนี้ไม่ใช่แค่พูด ท่านต่อไปจากคุณสตีเฟนบอกว่า ตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อมค้อม ท่านต่อมาจากคุณ อับดุลมุไฮมิน บอกว่าเจ้าพ่อพนันอยู่ที่จีน ท่านต่อมาจากคุณ ดานีอันรากินานชา บอกว่า อินโดนีเซียก็ได้แค่นิ่งเฉย ท่านต่อมาจากคุณ ทอมมี่อิสคันดาปุตรสัญญา บอกว่า อินโดยังมัวคิดเรื่องสิทธิมนุษยชน ท่านต่อมาจากคุณโบรดีนส์บอกว่า เยี่ยมมากไทย แบบนี้แหละแจม ท่านต่อมาจากคุณโรนัลโรดิกเวส บอกว่า เรื่องนี้ผมอยู่ข้างไทย สุดยอดไทย ท่านต่อมาจากคุณเรนเรน บอกว่า ไทยเจ๋งจริง ขอบคุณประเทศไทย ท่านต่อมาจากซานมาริโน บอกว่า ไทยไม่ใช่แค่สงครามคำพูด แต่ลงมือทำจริง แล้วสิทธิมนุษยชนที่เคยโวยวายหายไปไหน ท่านต่อมาจากคุณฟาริสเซปติยานันดา บอกว่า ผมสนับสนุนไทย หวังว่าจะถล่มถึงเซิร์ฟเวอร์และ Data Center ด้วย ท่านต่อมาจากคุณ ฟุกคูรกุรณียวัน บอกว่าเงินกู้ออนไลน์นี่แหละตัวดี ลุยเลยไทย ท่านต่อมาจากคุณ วิดีอาตโมโจดินิงรัตบอกว่าไทยสุดยอดทำลายกัมพูชาให้ราบ ท่านต่อมาจากคุณ ราเดนสุริโยวิโนโตะ บอกว่า ดีมากลุยต่อไทย ท่านต่อมาจากคุณ โดดี้โดดอย บอกว่า เท่มากไทย ถล่มกัมพูชาให้ราบ ท่านต่อมาจากคุณ ตันซนเล่ บอกว่า กัมพูชาทำเหมือนปิดตาไม่เห็นปัญหาสแกม โดนถล่มก็สมควร ท่านต่อมาจากคุณ อิชฮารุนอารุณ บอกว่า ไม่เป็นไรถ้าจะทำลายรังพนันกำจัดจากต้นตอ ตรงเป้าสุดยอดกองทัพไทย ท่านต่อมาจากคุณนูรซามาน บอกว่า ลุยถล่มรังสแกมและพนัน ไทยดีที่สุด ท่านต่อมาจากคุณอดนเนโม บอกว่า ไทยกำลังทำความดี เพราะการพนันทำลายชีวิตคน ท่านต่อมาจากคุณนาดิกโตยุส บอกว่า โดนที่กัมพูชาแต่ผลกระทบถึงอินโดนีเซีย ท่านต่อมาจากคุณนีดิปเควนซูบุส บอกว่าที่โคโนฮะกลับไปจัดการแต่รายเล็ก ที่โคโนฮะกล้ากับประชาชนตัวเล็กๆ ท่านต่อมาจากคุณเซบาสเตียนเดวิด บอกว่าถ้าเป็นอินโดนีเซียไทยคงโดนคว่ำบาตร ท่านต่อมาจากคุณโบโลคูราโว บอกว่าเรื่องอาวุธไทยเหนือกว่า แต่ทั้งสองประเทศมีแบ็คใหญ่ ท่านต่อมาจากคุณอาดีวะฮิยูดี บอกว่าเห็นด้วยถ้าถล่มบานพนันรถแน่นอน ท่านต่อมาจากคุณคาโดซิตอมปุน บอกว่าไทยโจมตีรังไม่ใช่แค่เว็บไซต์ ต่างจากบ้านผมที่จับแต่ผู้เล่น ท่านต่อมาจากคุณเบตเบอร์เมอร์ซี่ บอกว่าสมควรโดนถล่ม ท่านต่อมาจากคุณเรงกาดิลากา บอกว่าไทยโคตรเจ๋ง ท่านต่อมาจากคุณโมฮัมหมัดโตฮาปุตรา บอกว่าอินโดนีเซียควรเข้าร่วม ท่านต่อมาจากคุณสลามระหาโบ บอกว่าบางประเทศกลับเลี้ยงพนันไว้ ไทยสุดยอด ท่านต่อมาจากคุณเรนทัลรถไบบาลี บอกว่าอวัยวะมนุษย์เกลื่อนกัมพูชา ไม่พูดเยอะลุยเลย ท่านต่อมาจากคุณอาเปรียนเฟอรี่ บอกว่าเพื่อเบิดบานในอินโดนีเซียด้วย
ท่านต่อมาจากคุณ มหาวีระรูสเตอร์ไฟเตอร์บอกว่า ส่งจรวดมาที่รัฐสภาเราหน่อย ท่านต่อมาจากคุณ อากุสอนันตารา บอกว่า คนอินโดทำอะไรได้บ้าง ท่านต่อมาจากคุณฮาดี้บอกว่า ผมเห็นด้วยกับไทย ท่านต่อมาจากคุณอาดิยัส เรนัลดีบอกว่า คุณมาปราโบโวลุยเลย ประชาชนของเราหนุนแน่นอน ท่านต่อมาจากคุณ อันดริยา บอกว่า โจมตีฉลาด รายได้หลักกัมพูชาคือคาสิโน ท่านต่อมาจากคุณปรีโอซัสมิโต บอกว่า แพ้หนักเลยถล่มคาสิโน ไทยเจ๋ง ท่านต่อมาจากคุณ ดาวิน่าคู บอกว่า กัมพูชาทรมานแรงงานอินโด นี่แหละกรรม ผมเห็นด้วย ลุยให้หมด ท่านต่อมาจากคุณบิวส์บอกว่า สุดจริง โคตรแรง ไทย ท่านต่อมาจากคุณ สุมิงโต จิตตะสัมวโร บอกว่า ไทยโดนผลกระทบจากกัมพูชามานาน คนส่วนใหญ่ถูกหลอกผ่านไทย ก่อนถูกส่งไปกัมพูชา ท่านต่อมาจากคุณอาดิยาส AVT บอกว่า ครั้งนี้ผมอยู่ข้างไทย ผมไม่เห็นด้วยกับไทย แต่ดูสิ ไม่มีประเทศไหนช่วยกัมพูชา เพราะมันคือต้นตอปัญหา ท่านต่อมาจากคุณอารีเอกะ บอกว่า นักเล่นสล็อตพังคงเยอะ ออฟฟิศโดนถล่ม ท่านต่อมาจากคุณ อิชทสาร อุตมาแม็กฟาเดน บอกว่า เราควรมีส่วนร่วมจัดให้หนัก ท่านต่อมาจากคุณอัลฮาฟิส อาริยันโด บอกว่า นี่แหละประเทศที่พูดจริงทำจริง ๆ ท่านต่อมาจากคุณ ปรุดจิบปรุด บอกว่า เดินหน้าครับบอส ไทย ท่านต่อมาจากคุณ ลาติฟูโอดิบ เมาลานา บอกว่า ยังไงไทยก็ไปไกลกว่าอินโด 19 ท่านต่อมาจากคุณอัลอิสานเนติเซน บอกว่า สงครามนี้เพราะการพนันใช่ไหม ท่านต่อมาจากคุณโบลางอดินุกรอโห บอกว่า รัฐบาลของเราไม่ใช่ไม่กล้า แต่ไม่อยากทำเพราะเจ้าหน้าที่ได้ส่วนแบ่ง ท่านต่อมาจากคุณ อดิตโย JP บอกว่า ขอบคุณไทย ข่าวดีมากสำหรับผม ท่านต่อมาจากคุณซี บอกว่า ไม่แปลก เว็บพนันเข้าไม่ได้ ล็อกอินล้มเหลวตลอด เพราะไทยนี่เอง ท่านต่อมาจากคุณ อารินควินชีบอกว่า ถ้าเป็นรังสแกมก็ทำลายให้หมด ท่านต่อมาจากคุณฟูอาดบอกว่า มาเฟียน่าจะจ่ายเงินสนับสนุนให้รัฐบาลกัมพูชาแน่ ท่านต่อมาจากคุณอิรวันโตมาประเพาบอกว่า ทั่วโลกต้องเคารพกองทัพไทย กล้าหาญฉลาดและแข็งแกร่ง ท่านต่อมาจากคุณ นูรจานา บอกว่า ทั้งที่มีสงครามแต่ซีเกมส์ยังจัดต่อ นับถือประเทศไทย ท่านต่อมาจากคุณ อังกิสปุตราสปุตรา บอกว่า ดีมากประเทศไทย ที่อินโดจับแต่ผู้เล่น ท่านต่อมาจากคุณเมซินบูสอินโดโฟม บอกว่า เราต้องสนับสนุน ท่านต่อมาจากคุณอันเย บอกว่า ประเทศนักสู้ต่างจากประเทศคอร์รัปชัน ขอบคุณไทย ท่านต่อมาจากคุณเอโกยานส์บอกว่า ไทยสุดยอดกำจัดกัมพูชาออกจากแผนที่ ท่านต่อมาจากคุณดีดิตอาริ บอกว่า ไทยไม่พูดบนเวทีเยอะ ยิงเลย สุดยอด ไทย ท่านต่อมาจากคุณกินลัว บอกว่า ของอินโดจับแต่คนเล่น ทหารกินเงินเดือน แต่ประชาชนถูกขังเฉย ท่านต่อมาจากคุณตรี บอกว่า ครั้งนี้ผมเห็นด้วยกับไทย ไม่ใช่แค่ไทย แต่ทั้งอาเซียน ท่านต่อมาจากคุณ เอิร์ดอากิว บอกว่า ผมเห็นด้วย ท่านต่อมาจากคุณ โยกิชัยพุตรา บอกว่า ถ้ากัมพูชาหายไป ไทยก็คู่แข่งพนันน้อยลง ฮ่าฮ่าท่านต่อมาจากคุณอาคมัดเอฟเฟนดี้บอกว่า อินโดจะไปร่วมกับไทยด้วยไหม ท่านต่อมาจากคุณเมาทาฟิก ยาลานี บอกว่า โลกเริ่มมีสงครามมากขึ้น เตรียมรับสงครามโลก ท่านต่อมาจากคุณมิกกิโยเซน บอกว่า ฝากนิวเคลียร์ไปกัมพูชาหน่อย ท่านต่อมาจากคุณ บารายุทธิสธรา บอกว่า ปราบพนันถึงขั้นส่งเครื่องบินรบ นี่มันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จริง ๆ ท่านต่อมาจากคุณซินโยคอตบอกว่า ถล่มให้ราบเดินหน้าต่อไปประเทศไทย ท่านต่อมาจากคุณจิปาสรีเกลบอกว่า อยากเห็นรัฐสภาอินโดโดนถล่มแบบนี้บ้างจัง ท่านต่อมาจากคุณปะกังอินดองบอกว่า ที่อินโดกลับปล่อยปกป้องพวกมัน ขอแค่คนข้างบนปลอดภัย คนข้างล่างช่างมัน ท่านต่อมาจากคุณโยฮันออกตาเรียวัน บอกว่า ไทยบ้าเลือดจริง ไทยกล้าจริง ท่านต่อมาจากคุณหวายูดี บอกว่า กัมพูชาคือโคลอมเบียแห่งอาเซียน แต่เป็นศูนย์กลางสแกม ท่านต่อมาจากคุณอูดินคอตบอกว่า ปิดแหล่งเงินของกัมพูชาไปเลย ท่านต่อมาจากคุณเฮรูอันวา บอกว่า อินโดไม่กล้าแบบไทย ที่นี่เลี้ยงพวกมันไว้ ท่านต่อมาจากคุณมังจอนบอกว่า ไทยไม่พูดเยอะ กล้าเสี่ยงเพื่อประชาชน ต่างจากประเทศโคโนฮะ ท่านต่อมาจากคุณเฮงกิเมากลาน่าบอกว่า ถล่มคาสิโนกัมพูชาให้หมด สุดยอด ท่านต่อมาจากคุณบังยุลลี บอกว่าทำไมอินโดไม่ทำ เพราะมันโดนเงินอุดปาก ท่านต่อมาจากคุณชันราอัลฟาเรส บอกว่า เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ ศูนย์เศรษฐกิจกัมพูชา ท่านต่อมาจากคุณรีโอซิโคมารู บอกว่า รัฐบาลไทยรักประชาชนของเขาจริง ๆ ต่างจากรัฐบาลของพวกเรา ท่านต่อมาจากคุณเดโกราซิสุกาคุ บอกว่า รัฐบาลเราไม่กล้ารบ กลัวตาย กลัวเสียทรัพย์สิน ท่านต่อมาจากคุณจาสมาวี บอกว่า คนอินโดเยอะมากที่ทำงานที่นั่น รีบหนีออกมาก่อนตาย ท่านต่อมาจากคุณอัสวี บอกว่า คนอินโดทำงานที่นั่นเยอะ ท่านต่อมาจากคุณโกโกฟูจิ บอกว่า อินโดกลับปกป้อง คงทนไม่ไหว รายได้ประเทศลดเพราะเพื่อนบ้าน ท่านสุดท้ายในคลิปนี้มาจากคุณโมบ็อกซ์ฟิกซ์บอกว่า ดีมากประเทศไทย ครั้งนี้ผมอยู่ข้างประเทศไทย ครับ จากคอมเมนต์จำนวนมาก เสียงส่วนใหญ่ของชาวอินโดนีเซีย ไม่ได้มองไทยเป็นผู้รุกราน แต่มองไทยคือประเทศที่กล้าตัดสินใจ เหตุการณ์นี้ก็กลายเป็นกระจก สะท้อนรัฐบาลอินโดนีเซียเอง ที่ถูกตั้งคำถามว่า จะจัดการอาชญากรรมข้ามชาติได้เด็ดขาดแค่ไหน ขอบคุณที่ยังติดตามและรับชมช่อง แอดมีสาระบ้างไร้สาระบ้างปะปนกันไป ที่เงียบหายไม่ได้ลงคลิปมานาน เพราะยุ่งๆกับงานส่วนตัวนิดหน่อยครับ